วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เนาะ เราท่านทั้งหลายก็มาฟังเทศน์กัน ก่อนที่เราจะสวด ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น สวดบทมหาจักรพรรดิต่างๆ เราก็มาฟังธรรม เพราะธรรมนี้ทำให้เรา มีความเจริญด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐานด้วยการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม เพราะทำดีย่อมได้ดีนั่นเองเราถึงมีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย แก้วสามประการที่เราถือ ได้ มั่นคงในจิตใจนั่นเองจะมั่นคงไม่มั่นคงก็อยู่ที่เราท่านทั้งหลาย ที่เราต้องหมั่น หมั่นสร้างให้เกิดขึ้นมีขึ้นในจิตใจนั่นเอง ความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา พละคือพลังอินทรีย์คือความเป็นใหญ่ ใหญ่ในการสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นนั่นเอง ทานบ่มีศีลบ่มีเนกขัมมะบ่มีปัญญาบ่มีวิริยะบ่มี ขันติบ่มีสัจจะบ่มีอธิฐานบารมี เมตตาบ่มีอุเบกขาบารมีบ่มีสิบที่เรารวบรวมทุกวัน ทุกวันเราก็จะเป็นคนที่มี มีอริยทรัพย์เจ็ดประการทรัพย์ภายในนั่นเองมีศรัทธามีศีลมีหิริ มีโอตตัปปะมีพาหุสัจจะมีจาคะ มีปัญญาพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมากนั่นเองเป็นบาทฐานให้เราให้เกิดความศรัทธาปาสาทะเราไม่เชื่องมงายในสิ่งต่างๆเราเชื่อว่าพุทธเจ้ามี พระปัจเจกพุทธเจ้ามี พระอริยเจ้ามีพระอนาคามีสกทาคามีโสดาบันมีนั่นเอง เทพพรหมก็มีเหมือนกัน พรหมก็มี สวรรค์หกชั้นก็มีมนุษย์หนึ่งก็มีอบายภูมิสี่ก็มีนั่นเอง เบื้องบนก็มี เบื้องต่ำก็มีนั่นเองเราถึงว่ามีความเชื่อ มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย ว่าพุทธเจ้าท่านรู้หมดรู้ ใน โลกนี้โลกนี้มันมีทั้งคนดีทั้งคนไม่ดี แต่จะดีจะชั่วมันอยู่ที่ตัวธรรมจะสูงจะต่ำ อยู่ที่เราทำตัวเองเข้าถึงธรรมหรือเปล่า ถ้าเรามีธรรมวิจยะมีการสอดส่องธรรมอยู่แล้ว เราก็จะเป็นคนที่ไม่เบื่อไม่หน่ายในการฟังธรรมเพราะการฟังอานิสงส์ตั้งห้าอย่างพูดแล้วก็พูดอีกโยมยังไม่เข้าใจเนาะแต่เราให้เขาทำความเข้าใจได้ยินสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟัง ฟังแล้วทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้ว บรรเทาความสงสัยเสียได้เราสงสัยอะไรเราก็จะรู้รู้ธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วทำความคิดเห็นให้ตรงมุ่งตรงต่อพระนฤพานนั่นเอง แล้วทำจิตใจให้เบิกบานจิตใจให้ผ่องใสจะเทศดีไม่เทศดีก็อยู่ ที่เนื้อหาสาระที่เราต้องมาทำความเข้าใจเรื่องศีลเรื่องสมาธิเรื่องปัญญา เรื่องวิชาเรื่องวิมุตตินั่นเองความหลุดพ้นนั่นเองศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์วิมุตติขันธ์วิมุตติญาณทัศนขันธ์นั่นเองถ้าเราไม่มีวิมุตติขันธ์เราก็เป็นคนที่จิตใจไม่มุ่งตรงต่อพระนิพพานนั่นเองจิตใจไม่มุ่งตรงแวะซ้าย แวะขวาหรือว่าติดภายในแล้วติดภายนอกแล้วเราก็ติดสิ่งที่มีวิญญาณครองบ้าง สิ่งไม่มีวิญญาณครองบ้างก็ติดในลูกใน หลานในบ้านช่องห้องหอไปไปไหนไม่ได้เพราะกินของเก่านั่นเองของเก่าที่เราได้ มีอยู่แล้วมีมีการสร้างมาสร้างมาเพราะว่าเราเกิดเป็นมนุษย์นี่เราต้องมีศีลห้า มีกรรมบทสิบถึงได้เกิดเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนานั่นเองได้เจอพ่อได้เจอแม่ได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีเราถึงมาฟังธรรมกัน ถ้าเราไม่ฟังธรรมแล้วเราก็ไม่มีศรัทธาปัสสัทธะความเลื่อมใสก็ไม่มีไม่ไม่มียสศรัทธา ตถาคเตอัจจาราสุปฏิทิฏฐาศรัทธาในพระตถาคต ของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวสีลัญจะ ยสะกรยานังอาริยกันตังปาเสงสังสิตังและศีลของผู้ใด งดงามเป็นที่สรรเสริญที่พอใจ ของพระอริยเจ้าสังเคปสาโทยสาธิอุชุภูตันจดัสนังความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระอริยสงฆ์และความเห็นของผู้ใดตรงอัฏฐติโตติตังอหุอโมคตัสสะชีวิตังบัณฑิตกล่าวเรียกเขาผู้นั้นว่าคนไม่จนชีวิตของเขาไม่เป็นมันตัสมาสัทธัญจสีรัญจปาสาทังธรรมดัสนังอนุยูเชธเมทวิสรังพุทธานัสสนังเพราะฉะนั้น เมื่อระลึกได้ถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ ผู้มีปัญญาควรก่อสร้างศรัทธาศีลและความเห็นธรรมให้เนืองนั่นเองเรามีความเห็นธรรมอยู่เนืองๆมีธรรมวิจยะอยู่เนืองๆแล้วเราไม่ต้องกลัวแล้วว่าเราเกิดในอบายภูมิเราต้องเกิดในที่ดีเพราะเรามีธรรมวิจยะมีการสอดส่องธรรมพิจารณาธรรมอยู่เป็นประจำเพราะธรรมเนี้ย ทำให้เราไป ที่สูงก็ได้หรือว่าทำไม่ดีก็ไปที่ต่ำได้อบายมุขสี่อบายภูมิสี่ก็เปิด รอรับคนปุถุชนคนเขลาที่มีราคะโทสะโมหะมีรักมีโลภมีโกรธมีหลง มี ความเป็นคนนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรอบายมุขสี่นั่นเอง อบายภูมิสี่ย่อมเปิดต้อนรับคนที่ โง่เขลาเบาปัญญาไม่มีปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้ว ย่อมตกไปสู่ในอบายภูมินั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราอย่าตกในความเป็นมนุษย์อย่าเอามนุษย์นี่ไป ทำให้เราเสียที่เราเกิดเป็นมนุษย์ได้เจอพระพุทธศาสนา มนุษย์แปลว่าผู้มีจิตใจสูง แต่คนแปลว่าคนละคนทั้งดีทั้งไม่ดีบ้างนะเนี่ย คนละคะคนทั้งดีไม่ดีบางทีก็ตกนรกบ้าง บางทีก็เป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์เป็นสวรรค์หกชั้นเป็นเทพเป็นพรหมนี่เนี่ยคือว่าโคกลุกละคะละคนในสิ่งที่ไม่ดีเลยทำให้ ต้องเวียนว่ายในกามภพบ้าง รูปภพบ้าง อรูปภพบ้าง กามภพคืออะไร คืออบายภูมิสี่สวรรค์มนุษย์หนึ่งสวรรค์หกชั้นเองกามภพติดในกามอยู่ รูปภพคืออะไร ก็คือ พรหม พรหมที่เป็นสิบหกชั้นนะ อรูป รูปภพสิบหกชั้นนะ แต่ชั้นที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เป็นชั้นของพระอนาคามีท่านอยู่ ท่านก็ไม่ติดพร้อมจะหลุดพ้นเหมือนกัน ท่านอยู่ชั้นอวิหาอัตตปา สุทัสสา สุทัสสี อกนิฏฐานั่นเอง ท่านอยู่ใน ห้าชั้นสุดท้ายสุทธาวาสนั่นเอง ท่านก็เป็นผู้ที่รอจะไปข้ามอารูปภพไปสู่พระนิพพาน แต่เรายังไม่ถึงนิพพาน เราก็จับราวสะพานไปก่อน จับศีล จับสมาธิ จับปัญญาไปก่อน ศีลเป็น ทำให้เราถึงสุคติ ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ อริยทรัพย์เจ็ดประการ ศีล ศีลทำให้ถึงพระนิพพานนั่นเอง เราจะสมาทานศีลทุกวันทุกวันเมื่อเราสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ศีลปัญจพรหมจรรย์นั่นเอง ศีลห้าปัญจพรหมจรรย์ไม่ผิดนะ เพราะว่าเรายังมีครอบครัวอยู่ เราถือได้ สามสี่ ชั่วโมงดีกว่าเราไม่ถือ ถึงเราจะลดจากศีลอพรหมจริยาก็เป็นกาเมนั่นเอง เป็นกาเมไม่ไปล่วงเกินผัวเมียใครลูกหลานใคร เราก็จะอยู่ในศีลของกาเมอยู่ อันนี้ถือว่าเราก็ไม่หลุดพ้น เราไม่ ไม่ถึงนิพพานก็ตาม เราก็ตกในชั้นพรหมบ้าง ชั้นสวรรค์บ้าง มนุษย์บ้าง แต่เราจะไม่ตกในอบายภูมิ อบายภูมิมีราคะจัดโทสะจัดโมหะจัดมีความรักแบบยึดมั่น ถือมั่นมีความโลภไม่รู้จักพอ มีความโกรธ มีความหลงนั่นเอง ปุถุชนคนเขามีมาก แต่เราจะ เปลี่ยนจากปุถุชนเป็นกัลยาณชน จากกัลยาณชนเป็นกัลย กัลยกัลยาณชนแล้วก็เป็นพระอริยเจ้า จากพระอริยเจ้าก็พระปัจเจกพุทธเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าก็เป็นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก็ได้ ตามที่เราปรารถนาไว้นั่นเอง พระพุทธเจ้าเลยให้มันเราสมาทานศีลเอง สมาทานวิรัตินั่นเอง คือว่าการสมาทานศีลเอง สรุปศีลก็ต้องสรุปเองนั่นเอง เหมือนเราสรุปศีลเป็นทุกคนที่สวดบทมหาจักรพรรดิแบบหลวงตามาที่ถ้ำเมืองนะเนี่ย ส่วนมากสรุปศีลเอง เพราะว่าเราต้องพึ่งตัวเองนะ พุทธเจ้าถึงตรัสว่าอัตตหิอัตโนนาโถ โกสินาโถปโรสียาอัตตาหิสุทันเตนะ นาทังละพติทุนละพัง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ใครอื่นเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ ถ้าตนประพฤติบัติเหมาะควรแล้ว ย่อมเป็นผู้หา ยากยิ่งในโลก เหมือนพระโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้า ที่ผ่านๆมาท่านก็บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีมาจำนวนมากมายขนาดไหนถึงท่านเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลุดพ้นประมาณ สามล้าน สี่ล้านพระองค์แล้ว พระปัจเจกนี้นับไม่ได้ พระอริยเจ้าทั้งหลายก็นับไม่ได้ พระอนาคามีก็นับไม่ได้นั่นเอง พระสกทาคามีก็นับไม่ได้ พระโสดาบันก็นับไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่หมั่นค้นคว้าหมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบารมีให้เกิดขึ้น ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมีเนี่ยการถือเนกขัมมะ คือการออกบวช ออกบวชภายในนั่นเอง ถึงเราว่าไม่ได้บวชภายนอกก็ตาม แต่ถ้าเราบวชภายในแล้ว จิตใจเราก็ถือเนกขัมมะ มีการปรารถนาเพื่อความหลุดรอดหลุดพ้น เพราะกามนี่แหละทำให้เรามาเวียนว่ายตายเกิด มาเบียดเบียนซึ่งกันและกัน มาฆ่ามาทำร้ายทำลายซึ่งกัน เพราะความอยากในกามพระพุทธเจ้าท่านถึงว่าโทษแห่งกามนี้มีมากมาย มากมายหาประมาณไม่ได้นั่นเอง เพราะลูกเศรษฐีในสมัยพุทธกาลสมัยก่อนโน้นก็ยังมีนะ ลูกเศรษฐีสี่คนเป็นคนร่ำรวยมาก มีเงินมีทองมาก ไม่รู้จะทำอะไร วัยเจ้าของก็วัยฉกรรจ์พอดี ก็จ้างผู้หญิง ลูกเมียใครที่มีก็จ้างมานอนด้วยมาผิดกาเมในที่สุดก็ตกอเวจีมหานรก ตกนรกที่ลึกมากเลย ลึกมากทำให้ตกอบายภูมิ มีความทุกข์ไม่ส่างซานั่นเอง เพราะเงิน เพราะทอง ตัวเองมีทองมาก มีเงินมาก แต่ความทะยานอยากในรูป ในเสียง ในกลิ่น ในรส ในโผฏฐัพพะนั้น พูดได้แค่คนละคำกุสะนะโสนั่นเอง เนี่ยนะ เพราะว่าทุกข์ใน ในนรกนี้เมื่อไหร่จะหมดสักที ความทุกข์ในโลกนี้เมื่อไหร่เราจะออกมา เวลาเราออกมาแล้วจะทำบุญทำกุศลทำทานบารมีศีลบารมีจะถือเนกขัมมะนั่นเอง คนที่สาม คนที่สี่ก็บอกว่า เพราะกรรมที่เราได้ทำในอดีตชาติส่งผลให้เราตกทุกข์ยากลำบากนี้เนี่ย เนี่ยสัตว์นรกพูดได้ทีละคำเนี่ย ตอนนี้ก็ยังจมอยู่นั่นเอง จมเพราะราคะจัด โทสะจัดโมหะ ราคะคินี โทสะคินี โมหะคินี เลยไม่เห็นแสงอาทิตย์แสงตะวันแห่งแสงพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มัวแต่ทะยานอยากในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนั่นเอง พวงมาลัยของมารมันก็ดึงไปสู่อเวจีมหานรก พระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราอย่าไปยินดีราคะ พุทธเจ้าถึงตรัสบอกว่านัตถิตัณหาสมานาที แม่น้ำเสมอด้วยตัณหาไม่มีคู่ความอยาก อยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสนั่นเองในกามทั้งหลาย พระพุทธเจ้าท่านถึงว่าตรัสว่ากามทั้งหลาย พวกสัมผัสทั้งหลายเนี่ยเหมือนของยืมมา เหมือนลุมทานเฟิง เหมือนหมาแค่กระดูก เหมือนคบไฟที่คนยิ่งวิ่งไปเท่าไหร่ย่อมไหม้ บุคคลผู้นั้นเหมือนของยืมมา เรายืมมาแล้ว อีกหน่อยเราก็ต้องคืนให้เขาไปนั่นเอง แต่ถ้าเรากามมีเฉพาะลูก เฉพาะ เฉพาะเมียของเรา เฉพาะผัวของเรา เพราะไม่ผิดศีลผิดธรรม ก็เป็นสิ่งที่เกื้อกูลทำให้เราดึงไปสู่ศีล สู่สมาธิ สู่ปัญญาได้ เราจะถือศีลให้มั่นคง จะถือศีลกาเมให้มั่นคง เราจะถือศีลอพรหมจริยาบางครั้งบางคราวบ้างเนี่ย ทำให้เรามีความสุขมีความเจริญด้วยศีลด้วยธรรมด้วยกรรมฐาน ครูบาอาจารย์บางองค์ ท่านก็พาพ่อ พาแม่ พาพี่ชายมาบวชได้เหมือนพระเพื่อนของพระอาจารย์นั่นเอง พระอาจารย์จีหง ท่านเป็นคนไต้หวัน ท่านก็สามารถดึงพ่อ ดึงแม่ ดึงพี่ชายมาบวช คือวงตระกูลนี้ไม่มีการสืบทอด วงตระกูลอีก คือว่าจบแล้ว เป็นผู้ที่ออกมาบวชแล้ว ไม่มีลูก ไม่มีเมีย ไม่มีการเพลิดเพลินในกามคุณ ถึงว่ามาบวชตอบแทนมารดาบิดาได้ ท่านไปอ่านหนังสือว่าทำยังไงที่มาบวชนี้จะตอบแทนบุญคุณได้ ท่านก็ไปอ่านหนังสือก็บอกว่าถ้าผู้ใดสามารถดึงพ่อดึงแม่จากที่ไม่มีศีลให้มีศีล จากที่ไม่เคยบวชได้มาบวชได้ ก็เป็นถือว่าตอบแทนบุญคุณ ท่านก็ไปดึงพ่อไปสอนพ่อสอนแม่จนที่สุดพ่อแม่ก็ตามมาบวชจนหมดนะ ทั้งพี่ชายเจ้าของด้วย สี่คนมาบวชหมดจงไม่สืบทอดลูกหลานไป นี่เนี่ยถือว่าเป็นคนที่น่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง เป็นคนที่มีบุญเก่า มีของเก่า มีบารมีเก่า ที่ได้สั่งสมได้สร้างได้บำเพ็ญมาแล้ว ท่านถึงได้ดึงพ่อดึงแม่มาบวช แต่คนที่บวชในสมัยนี้บางคนก็มาบวชที่พ่อแม่ไม่อนุญาตก็มี แต่แม้แต่เราจะก็มีแม่ก็ไม่ค่อยยินยอมเท่าไหร่ แต่เราก็มาบวชได้ เพราะพระอภิสิทธิ์คือว่าสิทธิ์ของเราจะมาบวชจะเดินทางทางไหนก็ได้ เราจะไปทางไหนเราจะมาบวช แต่บวชได้ยี่สิบเจ็ดพรรษาแล้ว เนี่ยเราก็ถือว่ามาบวชเพราะว่าอะไร เพราะว่าพี่ชายก็มีน้องชายก็มี พี่สาวก็ตายตั้งแต่อายุสามขวบแล้ว เราถึงได้มาบวชนั่นเอง เราเห็นผ้ากาสาวพัสตร์เห็นสีเหลือง ชอบสีเหลืองตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัดนั่นเอง ตอนพี่ชายบวชเณรเราก็เป็นเด็กวัด เราก็มีความพอใจมีความยินดีในผ้ากาสาวพัสตร์อยู่เรื่อย เราก็อายุครบยี่สิบเอ็ด เราก็มาเกณฑ์ทหารไม่ติดเลยก็ได้บวชมาจับได้ดำนะ ถ้าได้แดงนี่คงเป็นทหาร แต่ถ้าได้ดำนี่ก็ได้เป็นบวชพระนั่นเอง ได้ดำเหมือนอธิษฐานไว้ในใจ ถ้าได้แดงก็เป็นทหาร ถ้าได้ดำก็ได้บวชขอ น้ำมนต์หลวงพ่อดบทมา ครูบาอาจารย์องค์แรกที่เราได้มีความศรัทธามีความตั้งมั่น ในบุญทานการกุศลที่ท่านได้บำเพ็ญไปขอน้ำมนต์ท่าน ท่านก็ให้น้ำมนต์มาก็มาดื่มมา กินในที่สุดก็ได้มาบวชจนถึงทุกวันนี้เนี่ยบุญกุศลที่เราได้สั่งสมได้สร้างมา เราถึงได้มาบวชเพราะอาศัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่แนะนำจนมาบวชที่วัดแพร่ธรรมาราม แต่ถ้าบวชปีสามแปดก็ได้ยี่สิบแปดพรรษาแล้ว แต่บวชปีสามเก้าได้ยี่สิบเจ็ดพรรษาเอง แต่ไม่เป็นไรมันก็บวชไปเรื่อยๆนั่นเอง พอพี่ลูกชายสามคนมาบวชสักคนก็ยังไม่เสียหายหรอก ยังไม่มีวงตระกูลเขายังสืบวงตระกูลกันอยู่นามสกุลแสนสมบัติก็ยังมีอยู่ ยังมี ลูกมีหลานสี่คนแล้ว ตอนนี้เราก็มีหลานสี่คนแล้ว นามสกุล แสนสมบัติเหมือนกัน แต่พี่ชายก็ดูแลแม่ไปดูแลครอบครัวดูแลบ้านช่องห้องหอไป อันนี้คือว่าพี่ชายก็รับภาระหน้าที่ไป เราก็ออกมาบวช แม้แต่สมัยพุทธกาลก็มีนั่นเอง สารีบุตรนี่ก็ออกมาบวชโดยที่แม่ ไม่ยินยอมให้บวชท่านก็ออกมาบวชด้วยความศรัทธา ด้วยความตั้งมั่นเป็นผู้ที่มีปัญญากล้า มาบวชแล้วไม่พอ แล้วก็ดึงน้องชายน้องสาวมาบวชเป็นภิกษุณีด้วยจนไม่เหลือบ้านของ แม่ของสารีบุตรจนไม่เหลือ ไอ้พ่อก็ตายตั้งแต่นานแล้วเหลือแต่แม่นั่นเอง แม่ก็อยู่บ้านคนเดียวก็นับถือศาสนาพราหมณ์ ไม่นับถือศาสนาพุทธ เพราะอะไร เพราะว่าเชื่อว่ามหาพรหมท้าวมหาพรหมเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุด เวลาพระสารีบุตรได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันสกิทาคาอนาคาอรหันต์แล้ว ก็ไปดึง พี่น้องชายน้องสาวมาบวชจนหมด สามสี่คนจนมาบวชจนหมด แม่ก็เกิดความไม่พอใจแม้แต่ ท่านไปบิณฑบาตกับราหุล ลูกของพระพุทธเจ้าหรือว่าสามเณรราหุลอายุเจ็ดขวบนั่นเอง เป็นพระอุปัชฌาย์ของราหุล พระสารีบุตรเป็นพระอุปัชฌาย์ของราหุลก็พาไปบิณฑบาตบ้านของโยมแม่ แม่ที่เป็นพราหมณ์นั่นเอง พอไปที่บ้านของพราหมณีแม่ของสารีบุตร ฝ่ายแม่ที่ไม่พอใจลูกชายอยู่แล้วก็ด่าว่าทอต่างๆว่า เนี่ยด่าว่าท่านก็เข้าสมาธิจิตใจนิ่งทำจิตใจให้เป็น บุญเป็นกุศลไม่มีความหวั่นไหวต่อโลกธรรมวางอุเบกขาธรรมได้ ท่านก็มีความนิ่งเหมือนฟังธรรมของพระพุทธเจ้ามีความยิ้มปิติอยู่ยิน อิ่มใจตลอดขนาดไปเจอแม่ แม่ด่าแม่ว่าก็ไม่ไม่สะทกสะท้าน พอกลับมาที่วัดของพระพุทธเจ้าอยู่พุทธเจ้าก็ถามสามเณรราหุลว่าตอนวันนี้ไปบิณฑบาตที่บ้านของแม่สารีบุตรเป็นยังไงบ้าง ท่านก็เล่าให้ฟัง ราหุลก็เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังว่า แม่ของสารีบุตรด่าว่าขอว่า ว่าท่านแต่ท่านก็ทำเฉยทำทำให้เหมือนฟังเทศธรรมของพระพุทธเจ้ามีความไม่หวั่นไหวกับโลกธรรมนั่นเองมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญต้องมีนินทานั่นเองถึงใครสรรเสริญเท่าไหร่แต่แม่ท่านไม่สรรเสริญท่านนินทาท่านว่าร้ายท่านก็ไม่โกรธ ตอนหลังมาท่านก็ไปโปรดมารดาก่อนปรินิพพานนั่นเอง ท่านก็ไปโปรดพระมารดา แม่ของท่านที่อยู่ที่บ้านพราหมณ์นั่นเองท่านก็ไปกับน้องชายพระจุณณะไปที่บ้านเพื่อจะไปปรินิพพานนั่นเองก็กราบลาพระพุทธเจ้าว่าข้าพระองค์จะไปนิพพานที่บ้านของ ข้าพระเจ้าที่ไปเกิดที่บ้านของโยมแม่นั่นเอง ฝ่ายแม่ก็นึกถึงว่าเออลูกชายนี่กลับมานี่คงจะมาสึกมาอยู่กับแม่แล้วน่าจะไม่ทิ้งจากความเป็นสมณะแล้วเนี่ย ฝ่าย เลยถามแม่ว่าที่ไหนที่ลูกที่ได้เกิดได้ได้ไปเกิดที่นั่นที่เรือนไฟที่โรงไฟ ฝ่ายสารีบุตรท่านก็ไป นอนที่โรงไฟที่แม่เกิดเจ้าของนั่นแหละไปนอนที่โรงไฟพอกลางคืนมามี มีเทพมีมหาพรหมต่างๆมาหาจำนวนมากนั่นเองมาหาท่านจำนวนมากมากราบมาไหว้มาขอฟังธรรมฝ่ายแม่ก็แอบดูว่าพระลูกชายนี่มีใครมาหามากมีเทพมีพรหมก็เกิดความปิติความศรัทธา ใน ลูกชายว่าลูกทำไมไม่บอกแม่ว่ามีเทพมีพรหมมาหาเป็นเหมือนเด็กวัดเหมือนคนอยู่วัดเนี่ยนะเนี่ยจะเกิดความศรัทธาตอนหลังแม่เทศทำให้แม่จนแม่ได้บรรลุธรรมเป็นโสดาบันนั่นเองเข้าถึงไตรสรณคมที่มั่นคง แล้วพูดตัดพ้อต่อสารีบุตรว่าลูกทำไมมาบอกแม่ตอนอายุขนาดนี้แต่ก่อนนั้นนั่นนี่แม่นี่ยอมปิดบาตรหรือว่าไม่ยอมเปิดเหมือนน้ำเต็มแก้วเนี่ยเติมไปเท่าไหร่มันก็ล้นออกมาแต่พอพอแม่เห็นเทพเห็นพรหมต่างๆก็มีความเชื่อว่าลูกนี่สูงกว่าพรหมเป็นผู้ที่หมดจากกิเลสจริงๆก็ถึงเข้าถึงไตรสรณคม พอพระสารีบุตรเทศสอนมารดาเรียบร้อยท่านก็ กราบลาพระพุทธเจ้าปรินิพพาน พระธาตุของพระสารีบุตรก็อยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งที่มีมีฝ่ายทางพ่อด้วยฝ่ายทางแม่คนละฝั่งแม่น้ำนั่นเองท่านก็แยกแยกพระธาตุไปสองฝั่งฝ่ายแม่ก็เอาเงินทองที่เจ้าของมีเป็นโลกียทรัพย์มาบูชาทำเจดีย์ให้สารีบุตรอยู่ที่บ้านช่องของสารีบุตรบ้านของโยมแม่นั่นเองแม่ก็ถึงเข้าถึงโสดาบันนี่นะนี่นะ พระอรหันตเจ้าทั้งหลายท่านมีความเมตตา ความกรุณามุทิตาอุเบกขา เป็นประจำจิตประจำใจอยู่แล้ว ท่านถึงมาโปรดมารดานั่นเอง โปรดน้องสาวน้องชายจนบรรลุอรหันต์จนได้มาบวชในประพฤติปฏิบัติ เพราะการเกิดเนี่ยทำให้เราทุกข์ทุกข์ยากลำบาก ทำให้เราเกิดมาแล้วก็มาห้ำหั่นมาเบียดเบียนซึ่งกันและกันมาพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกัน พระพุทธเจ้าถึงเนี่ยการบวชเป็นสิ่งที่สูงสุด บวชภายในด้วย บวชภายนอกด้วย เราก็จะเป็นคนที่มีศีลมีธรรมมีการประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม เราก็จะเป็นผู้ที่ เป็นญาติของพระพุทธเจ้า ญาติของพระธรรมคำสั่งสอน ญาติของพระอริยสงฆ์ จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อนะพระนิพพานนั่นเอง ถึงญาติโยมบางคนมีลูก มีหลานแล้วเราไม่ได้บวชแล้ว เห็น ลูกเห็นหลานก็อยากให้เขาบวชสักครั้งในชีวิต บวชมาประพฤติปฏิบัติตามครูบาอาจารย์ อย่างน้อยบวชได้สิบห้าวัน ได้สามเดือน ได้ตามกำลังที่เขาจะบวชได้ก็ยังดี เป็นญาติของพระพุทธเจ้า ญาติของพระธรรม ญาติของพระสงฆ์ เราก็ถือว่าเราออกมาไม่ได้ เราก็พาลูกพาหลานออกมาบวช แม้แต่สมัยพระเจ้า พระเจ้าอโศกมหาราชนั่นเอง ท่านก็ไปถามพระมหาเถระเป็นผู้อรหันต์ เป็นผู้ที่หลุดพ้นแล้ว ถามว่าทำยังไง เราจะได้เป็นญาติของพระพุทธเจ้า ถึงเราไม่ออกบวช พระอรหันต์ท่านก็บอกว่าให้เอาลูกเอาหลานเอาบริวารนี้มาบวช เพื่อจะเป็นญาติของพระองค์นั่นเอง ฝ่ายพระเจ้าอโศกมหาราชก็เอาลูกชาย พระมหินตเถระนั่นเองมาบวช บวชแล้วท่านก็ได้เป็นอรหันต์ ได้เป็นผู้ที่ได้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์ มีญาณ มีอภิญญา มีอะไรต่างๆ นั่นน่ะ ท่านก็ได้มาโปรด พระเจ้าอโศกมหาราช แม้แต่ก่อนที่จะตายนั่นเอง พระเจ้าอโศกมหาราชก็มีความไม่พอใจกับอมาตย์กับทหารที่มาพูดว่า กษัตริย์พระเจ้าอโศกมหาราชนี่ให้ทานจนพระคลังจนไม่เหลืออะไรแล้ว เกิดความไม่พอใจความขัดเคืองใจ ตายขณะที่ขัดเคืองใจมีความปฏิสารมีความทุกข์ร้อนว่าเราไม่เป็นกษัตริย์ทำไมเราสั่งเอาเงินเอาทองมาบริจาคทานไม่ได้นั่นเอง ในที่สุดก็ตายแล้วก็เป็นเปรตงูเหลือมอยู่ในแม่น้ำนั่นเอง พระเจ้าอโศกมหาราชตายแล้วเป็นเปรตงูเหลือมอยู่ที่แม่น้ำหาดักกินปลา ที่มัน มันว่ายผ่านไปนี่ดักกินปลาปีนเรื่อยๆฝ่ายลูกชายที่เป็นมหินตเถระนั่นเองท่านก็ อยากรู้ว่าพ่อไปเกิดที่ไหนเข้าฌานเข้าสมาธิแล้วก็กำหนดรู้ว่าพ่อนี่เป็นเปรตงูเหลือมอยู่ที่แม่น้ำนั่นเองท่านก็มาโปรดนั่นเอง มาโปรด พระเจ้าอโศกมหาราชบอกว่าพ่อทำอย่างนี้ไม่ถูกนะลูกลูกก็เป็นอรหันต์แล้วลูก ลูกสาวก็เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นภิกษุณีแล้วทำไม ต้องมาอยู่อย่างนี้เหมาะไม่เหมาะควรกับ กับพ่อเลยพ่อควรถือศีลห้าศีลห้ากาเมศีลห้าอพรหมจริยาเพื่อจะเป็นบาทฐานแห่งการหลุดพ้นนั่นเองนี่นะมาสั่งสอนพ่อตอนที่เป็นงูเหลือมพองูเหลือมแล้วงูเหลือมได้ถือศีลห้าแล้วไม่ได้กินปลาดิบแล้ว กินแต่ปลาตายในสุดร่างกายก็สู้ผอมตายจากชาตินั้นก็เกิดในสวรรค์หกชั้นเลยนั่นเองชั้นดุสิตก็ได้ นั่นแหละ เนี่ยการที่เรามีลูกที่ดีเป็นอรหันต์แล้วก็สามารถโปรดพ่อที่เป็นอบายสัตว์ได้เป็นสู่ในบริษัทเป็นเปรตงูเหลือมนั่นเองเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าท่านถึงให้เราเป็นญาติของพระพุทธเจ้าญาติของพระธรรมญาติของพระสงฆ์จิตใจเราก็จำนงมุ่งตรงต่อนฤพานจะได้พบดวงแก้วนั่นเองเราจะแคล้วหมู่มารจะได้พบพระศรีอานในอนาคตการหรือเปล่าก็อยู่ที่เราท่านทั้งหลายต้องเป็นญาติในการประพฤติมันให้ทานมันสมาทานศีลมันเจริญสมาธิภาวนาพิจารณาธรรมไปเรื่อยเราก็จะเป็นคนที่มีความสุขมีความเจริญด้วยการประพฤติบัติที่ดีงามอยู่ที่ไหนเราก็เป็นเจ้าวาดเจ้าวาดคือว่าเป็นผู้ดูแลวัดวาศาสนาไม่ใช่เจ้าอารวาสอารวาสตนนั้นคนนี้ไปทำให้ใครอยู่ไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องเป็นเจ้าอาวาสที่ดูแลวัดวาเสนาสนะเพราะการเป็นเจ้าวาดนี่เป็นภาระที่หนักนั่นเองแต่เราก็ไม่อยากเป็นแต่ด้วยเหตุด้วยปัจจัยด้วยครูบาอาจารย์สั่งเราก็มารักษาการแทน เจ้าวาดองค์ต่อไป องค์ต่อไปหรือว่าจะมีหรือเปล่าก็แล้วแต่ฉะนั้นเราต้องเป็นผู้ที่เสียสละ เสียสละกิเลสออกให้หมดให้จิตใจให้จิตใจเบาจิตใจบางไปเรื่อยจิตใจเราก็จะไม่มีราคะโทสะโมหะไม่มีความรักแบบยึดมั่นไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงเราก็จะจิตใจมุ่งตรงตามต่อพระนิพพานเอง ยิ่ง ปล่อยวางยิ่งว่างเบายิ่งรับเอายิ่งเป็นทุกข์แต่ทุกข์นี้เราต้องเอาทุกข์เป็นทุนก่อนจะเป็นก้อนต้องเวียนเพียรผสมถ้าเราเป็นพระเราต้องละกามารมณ์ถ้าเป็นพรหมต้องหมั่นบำเพ็ญฌานฌานสมาธิฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ฌานห้านี่เข้าถึงพรหมได้ถ้าเราอยากเกิดเป็นพรหมต้องเจริญฌานถ้าเราอยากเกิดเป็นมนุษย์เราต้องมีศีลห้ากรรมบถสิบถ้าอยากเกิดเป็นสวรรค์หกชั้นเราต้องมีหิริโอตตัปปะด้วยหิริความละอายโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาปพาหุสัจจะการได้ยินได้ฟังมากจากค่าสิ่งไม่ดีออกไปปัญญาความรอบรู้ก็เกิดขึ้น วันนี้เราท่านทั้งหลายก็มารวบรวมกันฟังธรรม เพื่อเสริมสติเสริมสมาธิเสริมปัญญาเสริมศรัทธาให้เกิดความตั้งมั่นในอริยทรัพย์เจ็ดประการศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพหุสัจจะจาคะปัญญาจงน้อมบุญน้อมกุศลน้อมบารมีที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นในกายสมบัติวจีสมบัติมโนสมบัติในอดีตชาติจนถึงปัจจุบันน้อมแผ่ไปให้มารดาแม่ของเราบิดาพ่อของเราครูอุปัชฌาย์อาจารย์สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราที่เราระลึกได้ก็ดีระลึกไม่ได้ก็ดีได้เห็นก็ดีไม่ได้เห็นก็ดีหากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์มีความยากลำบากอยู่ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ความยากลำบากนั้นถ้ามีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปตลอดกาลและนานบุญทานการกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีให้เกิดขึ้นจงเป็นภาวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายได้ซึ่งอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอ